ศูนย์สี่ดัง ศูนย์สี่เรทลดละ ศูนย์สี่น่าจะมาแรงกว่า นะคะน่าจะมาแรงกว่าเนาะ ศูนย์สี่เนาะเพราะว่าศูนย์ ศูนย์สี่เนี่ย ศูนย์สี่คนคนจะตามจากศูนย์สอง เขาบอกไม่รู้ว่าใครต้องมีศูนย์แม่นบอ เออ เนาะ มันบอกว่ามันก็แล้วแต่ แล้วแต่คนมักละไป เอ่อแม่แม่รู้จักเลขประมูลบ่ รู้จักไหม รู้จักบ่ รู้จักบ่ นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอคนตอบก่อนรู้จักไหมใครรู้จักเลขประมูลบ้าง นะคะเลขประมูล หาศูนย์ดัง เออแต่ว่างวดเนี่ยคนจะเล่นติดศูนย์หลาย เดี๋ยวรอคนเด้อค่ะแม่แม่ตอบก่อนเด้อแม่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 ตอบก่อนหน่อยนะคะตอบก่อนหน่อย หาศูนย์ศูนย์หาเนาะ สวัสดีค่ะ นะคะหาศูนย์ศูนย์หา สวยป่ะแม่ นะคะชอบหาศูนย์นั่นบ่ หาศูนย์บ่ค่อยดัง นะคะหนูเอ่อส่วนตัวหนูเด้อ ส่วนตัวหนู อืม แมนแมนหาศูนย์หลายค่ะว่าสั่นแม่รู้จักเลขประมูลไหม หนูถามซ้ำนี่ล่ะ แม่รู้จักเลขประมูลบ่เลขประมูลนี่สิกลับมาอีกแล้ว นะคะสิบเอ็ดแม่จัดมาสองพันละอันบ่หนึ่งหนึ่งเนาะคุณอนงศูนย์มาหลายงวดแล้วอันบ่ เออ สามตัว ชอบแม่นบ่เอาแม่รู้จักเลขประมูลบ่นี่ หนูถามมาแม่รู้จักเลขประมูลบ่ เออรู้จักบ่อืม เคยได้ยิน หวยซองแม่นบ่ หวยซองหวยซองนี่ปอกก็เคยเอามาแล้ว ไม่รู้จักแม่นบ่หวยซองนี่ปอกก็เคยเอามาเลขที่เขาซื้อมา จ้ะเลขประมูลนี่คล้ายๆกับว่าเลขที่เขาซื้อมาคือกันจ้ะ แล้วก็เลขเลขที่ เลขที่เขาซื้อมาแล้วก็เลขที่ เลขที่เขาบอกต่อๆกันมาเนาะแม่เนาะเลขประมูลนี่ นะคะงวดนี้ นะคะ อ๋อเคยได้ยินฟองเบียร์บออ๋อรู้จักรู้จักบอเออแต่ว่าเลขประมูลเนี่ยของปอมันจะมีเด่น เออ เลขประมูลของปอเนี่ยมันจะมีเด่น เด่นโตหนึ่งอะแม่แม่เด่นเด่นตัวหนึ่งแล้วก็เลขเลขเออเขาเอิ้นว่าอย่างว่าเลขสองโต อืม มันจะเป็นเลขเด่นแล้วก็เลขสองตัวที่ที่ปอเห็นนะคะที่ปอเห็น ที่ปอเห็น งวดนี้ นะคะ ปอสี่ปอสี่เอามาให้ มีคนอยากได้บ่ นะคะงวดนี้เดี๋ยวปอจะเอามาให้ นะคะ มีคนอยากได้บ่ เออเจ้าเดียวกันนี่แหละกับ กับอ่ากับเลขสองโตที่ปอสิเอามาให้มือวันที่สิบ สิบหกเนาะเลขออกสิบหกเนาะงวดนี้เนาะเออวันที่สิบหก นะคะวันที่สิบหก แม่นบอเลขประมูลเนาะแต่ว่าแต่ว่าข้าเจ้าว่าเลขประมูลไงแม่ นะคะหนูบ่รู้ว่าอันใดแท้อันใดปลอมแต่ว่า ข้าเจ้าก็บอกข้าเจ้าก็ให้มาแม่ หนูก็บ่รู้ดอกข้าเจ้าสิให้อ่าจะจะให้เลขเด่นหนึ่งตัว เออแม่นบ่ ข้าเจ้าเป็นแสนหาลังหาลังหาลังเจ้าจ้ะหาลังเจ้าก็ถือ หาลังเจ้าก็ หาลังเจ้าก็บ่ถือ เลขประมูลเนาะแต่ว่าเลขซองเลขซองเนี่ย เลขซองมันสิมีอยู่มันสิเลขซองที่พวกปอออกมาเนี่ยมันสิมีบางบางงวดมันก็มีอยู่สองตัว บางงวดก็มีอยู่สองตัวค่ะบางงวดก็มีอยู่แค่ตัวเดียว แต่ว่าเลขประมูลเนี่ย จะมีเลขเดี๋ยวปอจะเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่ง เดี๋ยวปอจะทำตัวอย่างให้ดูมันจะเป็นเลขแบบนี้อันนี้ตัวอย่างนะคะอันนี้ตัวอย่างนะ แป๊บนึง สิเป็นตัวอย่าง ให้สิบหกบอน้องปอหรือ เอ่อในกลุ่มปอจะให้สิบห้า ในกลุ่มปอจะให้สิบห้าตอนแรก เลขมีคู่เดียวจ้ะเลขจะมีอยู่ตัวเด่นอ่ะเดี๋ยวปอสิเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งอ่ะสมมุติว่าเด่นศูนย์เนาะ เด่นศูนย์ ปอสิเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งเด้อ มันสิเป็นมันสิเป็นมาแบบนี้รอฮานอยค่ะ เคยเห็น แต่นานแล้วเนาะโอ้แมนอยู่ นะคะ เจ๊ฟองเบียร์บอก นะคะอ่ะสมมุติเนอะหนูหนูปอได้ปอได้มาเป็น เออเลขสองตัวเออแมนแต่ว่าของปอนี่มันสิเป็นแบบคล้ายๆแบบนี้แม่แม่สมมุติว่ามันสิเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย นะคะมันจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้คือเด่น เดี๋ยวหนูสิเขียนเด่นให้ นะคะมันจะมาแบบนี้ เลขนะ เลขมันจะมาแบบนี้ นี่ เลขมันจะมาแบบนี้นี่ จะมีจะมีเด่นอยู่แค่ตัวเดียว ดูก่อนนะคะดูอันนี้ตัวอย่าง จะมีอันนี้จะเป็นเลขประมูลนะคะ นะคะนี่มันจะมีเด่นอยู่ตัวเดียว เบิ้งอันนี้นะสดได้เนี่ยแม่ส้มคักมา เออ อ่า อันนี้จะมีจะมีตัวเด่นแค่หนึ่งตัว ส่วนมากเข่าใช่ไหมคะเลขประมูลส่วนมาก ส่วนมากเข่าจะจะเข่าแต่ตัวนี้ ตัวเนี่ย บางงวด แต่เข่าบางงวดก็บ่เข่า ตัวนี้นะ อีหลี นะคะแม่อยากได้บ่ เนี่ย มันสิมีเด่นแค่ตัวเดียวแม่ เด่นแค่ตัวเดียว นะคะเด่นแค่ตัวเดียว นะคะหรือมาดูเลขประมูลก็ได้แล้วก็เอาไปจับใส่ตัวตัวที่เราชอบ อืม นี่มันจะเป็นอย่างสี่นี่คือตัวอย่าง เออนี่คือตัวอย่างของเลขประมูลที่ปอจะเอามาให้ แต่ว่าเลขนะ มันมันจะเป็นแผ่นมานะคะมันจะเป็นแผ่นมา มันจะเป็นแผ่นมาแต่ว่า เดี๋ยวปอจะเขียนให้ บอแมนสีออกน้องปอ ตัวอย่างนั่น สละ บอแมนสีออกที่น้องปออ๋อตัวอย่างนั่นบอเออเนาะ ศูนย์สี่เนาะ <laughs> ศูนย์สี่ดังแห้ง ผู้ใดที่บ่ทันได้รัฐบาล เออแล้วเลขเลขประมูลเนี่ย งวดนี้ นะคะเออหนูบอกก่อนเรื่องหนูลืมบอกหนูลืมบอกสู่ฟัง หนูลืมบอกสู่ฟัง ปอน่ะ ปอว่า เลขประมูลนี่ปอจะให้เฉพาะคนในกลุ่ม อืมหนูว่าหนูว่าหนูใส่ ทุกคนสิว่าจังไหน นะคะ ปอว่าจะให้คนในกลุ่มปอสิเอามาให้งวดแรก ปอว่าปอสิให้คนในกลุ่ม เล่นเบิ่งก่อน นะคะถ้ามันเข่า นะคะ ถ้ามันเข่า ปอว่า ปอว่าปอค่อยสิ ค่อยสิให้นาไลฟ์สด ตอนแรกนะคะตอนแรก แต่มาคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แต่มาคิดอีกอย่างหนึ่งที่แรกนะปอว่าถ้ามันเข่า ถ้ามันเข่านะ นะคะเอ่อหมายถึงว่า หนูไลฟ์สดปุ๊บถ้ามันเข่า หนูว่าหนูสิให้แค่สองงวดหรือสามงวด แล้วหนูสิให้คนในกลุ่ม อืมเลขมันมีแค่แค่หางเดียว นะคะอันอันนี้หนูบ่รู้เด้อว่ามันถือหรือบ่ถือ นะคะแต่กับพ่อล่องเสียง แม่เห็นลอตเตอรี่ที่ปอให้แม่เบิ่งบ่ นี่ แม่เห็นลอตเตอรี่ที่ที่ที่ปอให้แม่เบิ่งบ่นี่ นะคะ อืมแม่เห็นบ่เห็นบ่นี่เอออันนี้เป็นปึกหนึ่งเลย เลข เลขที่ปอที่ปอซื้อเนี่ย เป็นเลขซอง นะคะข้าเจ้าซื้อมาแพง แต่ว่าแต่ว่าทางทางที่ว่า คนที่ว่าเพิ่นรู้จักกันกับพวกปอนะ เพิ่นเอามาให้ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วบ่ถือแต่งวดก่อนถูก แต่ว่างวดที่แล้วเนี่ยปอปอเป็นคนถือ เอ่อเขาเอิ้นว่าอันนี้อันอ่าลอตเตอรี่ที่ปอซื้อมาเลขตัวเดียวเนี่ยนี่คือเลขตัวเดียวทั้งหมดเลยนะคะคือเลขสองเจ็ดทั้งหมดเลย นี่จะเป็นเลขซอง จะเป็นหวยซองเพิ่นซื้อมาแพงแม่ พวกปอกอะให้เงินเขาเอิ้นว่าอย่างว่าให้เงินสมทบทุนกันซื้อให้ขายก็ว่าร่วม แม่ผู้นี้แน่นายเอนายอนายนายเออ รู้จัก สมทบทุนกันไปเฮ็ดบุญน้ำกัน อันนี้พวกปอพวกปอได้เลขมาพวกปอก็ไปหาซื้อเลย นี่นะ เออเนี่ยหนูซื้อสองเจ็ดเบิร์ดเลยแม่ นี่หนูซื้อสองเจ็ดเบิร์ดนี่เลย นี่ นะคะ มีแต่เลขตัวเดียวไม่ได้มีเลขตัวอื่นปน อย่าออกสองเจ็ดมาก็แล้วกัน นะคะ เออ แล้วเลขเลขประมูลเนี่ย ในกลุ่มปออาจจะให้ก่อน นะคะอันนี้อันนี้ปอบอกตามตรงเด้อแม่นะคะเลขที่ปอได้มาปอบ่รู้ว่ามันจะออกหรือบ่ออก อันนี้หนูหนูบอกแม่แม่ตามตรงเด้อค่ะหนูบ่รู้ว่ามันสิออกหรือบ่ออก หนูบอกตามตรงเลยพองวดแล้ว เออนี่เด้พวกปอก็ไปหาซื้อนี่เด้ หาซื้อจนว่าพี่น้องเอ้ยจน อืมจนว่าหน้าดำหน้าแหลเบิด นี่เด้พวกบอกก็ไปหาซื้ออันนี้อันนี้เลขซองตัวเดียวนะคะอันนี้เลขซองตัวเดียว เลขซองตัวเดียวก็ซื้อเยอะมากเลย นะคะอันนี้จะเป็นเลขซอง นะคะเลขซองที่ได้มานะคะส่วน ส่วนเลข ส่วนเลขประมูลยังบ่ทันได้ได้เพิ่นบ่ทันได้ให้มา จ้ะเพิ่นบ่ทันได้ให้มาให้รอก่อนไปอยู่ไปอยู่ในกลุ่มรอเลยจ้ะถ้าได้มื้อใดเดี๋ยวปอให้ในกลุ่มเลย นะคะถ้าได้มื้อใดปึ๊บปอให้ในกลุ่มเลย จ้ะ จิ้มลิงก์เข้าไปเลยจ้ะให้เขาฟรีเด้อ นะคะนี่ พวกบอกกับล่องพวกบอกกัน กระซื้อน้ำเพลินคือกับบ่แม่นว่าบ่ซื้อ นะคะ เลขปอนะ เลขปอนบ่ค่อยเข้า อืมเลขปอนบ่ค่อยเข้าเลขสองเจ็ดจ้ะเลขสองเจ็ด นะคะ เลขสองเจ็ด นะคะ เอาตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวปอไปลงห้าน้อยให้ก่อนเด้อ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจังค่อยว่ากัน นะคะเมื่อนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีถือหวยรวยๆเบอร์รวยเบอร์ทุกคนเลย